หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักก่อนหน้านี้ค่ะทำให้น้ำเหนือก็หลากลงมาสู่พื้นที่เจ้าพระยานะคะทำให้พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบแล้วค่ะเริ่มมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้ำก็เริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดชื่อดังหลายแห่งในอำเภอเสนานะคะตอนนี้มีรายงานว่าถูกน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมรอบๆพระอุโบสถแล้วชาวบ้านในพื้นที่เริ่มกังวลกันมากขึ้นแล้วนะคะเกรงว่าปีนี้จะประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่เหมือนครั้งปี 2554 หรือไม่ค่ะอีกด้านหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวันนี้ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนโรงเรียนชั่วคราวไปหลายแห่งด้วยกันนะคะเนื่องมาจากว่าถนนหลายสายวันนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมขังค่ะเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ประกอบกับปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นกันนะคะส่งผลให้น้ำท่วมขังในถนนหลายสายด้วยกันค่ะไล่เรียงไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันนะคะเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันก่อนค่ะที่เขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีมีน้ำท่วมถนนหลายสายเลยค่ะทั้งที่ถนนหมื่นหานถนนพระพันวษาสี่แยกแขวงการทางถนนประชาธิปไตยหน้าโรงเรียนสงวนหญิงและแยกเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะคะน้ำท่วมสูงประมาณ 10-30 เซนติเมตรหลังจากที่เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะทำให้การสัญจรไปมาก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะขณะที่ประชาชนในพื้นที่ก็ต้องนำกระสอบทรายมาทำเป็นคันกั้นน้ำเข้าไปในตัวบ้านทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีค่ะประกาศขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำท่าจีนค่ะเร่งขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมและข้าวของได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะ ส่วนที่โรงเรียนสุพรรณภูมิเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีก็ถูกน้ำท่วมสูงเช่นกันค่ะจนต้องประกาศหยุดเรียน1วันเช่นเดียวกับที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีน้ำท่วมขังสูงกว่า 20 เซนติเมตรนะคะทางเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 23 เครื่องค่ะเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำผลักดันน้ำออกจากพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ทางด้านของนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดสุพรรณบุรีเห็นชอบให้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กันยายนในพื้นที่ 4 อำเภอด้วยกันนะคะคือที่อำเภอเมืองอำเภอสองพี่น้องอำเภอบางปะม้าและอำเภอเดิมบางนางบวชครอบคลุมพื้นที่ 1 เทศบาลเมือง 27 ตำบล 12 ชุมชน 138 หมู่บ้านค่ะที่อยู่อาศัยได้รับผลกระทบไป 10,298 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรทั้งนาข้าว สวนผักได้รับผลกระทบไปกว่า 600 ไร่ นอกจากนี้ก็ยังได้เตรียมแผนเผชิญเหตุและบริหารจัดการน้ำนะคะ เพื่อรับมือสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักช่วงปลายเดือนนี้ด้วย นอกจากนี้ก็ต้องรับมือกับมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งระบายมวลน้ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก่อนนะคะ เพื่อควบคุมไม่ให้สถานการณ์น้ำขยายวงกว้างมากไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามประกาศและก็ข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไปกันที่อำเภอเลาขวัญมีรายงานฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนเช่นกันจนถึงช่วงเช้าเลยค่ะทำให้เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบำน้ำป่าหลากท่วมซัดสะพานแล้วก็ถนนในพื้นที่หมู่ 3 นะคะจนสะพานขาดค่ะน้ำไหลเข้าท่วมโรงเรียนบ้านเรือนของประชาชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วย น้ำก็ท่วมสูงประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ นอกจากนี้น้ำป่าได้หลากเข้าท่วมในพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 5 ตำบลหนองนกแก้ว น้ำไหลเอ่อท่วมผิวถนน บ้านเรือนประชาชน รวมถึงมีบ้านเรือนถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมได้รับความเสียหายไปประมาณ 50 หลังคาเรือนค่ะ โดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี และหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ตำบลทุ่งกระบำและตำบลหนองนกแก้ว ได้เร่งลงพื้นที่นะคะ เพื่อสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ประชาชนที่เดือดร้อน ไปดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทกันบ้างค่ะที่นี่เป็นกุญแจสำคัญของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มภาคกลางนะคะ ล่าสุดก็พบว่าน้ำเหนือที่ไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยายังมีปริมาณสูงต่อเนื่องเลยค่ะกรมชลประทานเตรียมปรับเพิ่มปริมาณการระบายน้ำขึ้นไปในเกณฑ์ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเพื่อให้สอดรับกับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นรองรับมวลน้ำจากตอนบนของประเทศที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกหนักระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 กันยายนค่ะ ล่าสุดนะคะที่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนของ3ตำบลแล้วค่ะคือที่ตำบลตลุกตำบลหาดอาสาตำบลโพนางดำออกซึ่งส่วนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะคะระดับน้ำก็จะท่วมสูงประมาณ 10-60 เซนติเมตรมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบไปแล้วรวมกว่า 200 หลังคาเรือนทำให้ประชาชนบางส่วนค่ะก็ต้องขึ้นมาสร้างเพิงพักอาศัยชั่วคราวบริเวณริมถนนคันคลองมหาราชนะคะเพราะว่ายังไม่วางใจในสถานการณ์น้ำในเวลานี้ค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างนะคะโดยเฉพาะชุมชนริมคลองริมแม่น้ำสายต่างๆถนนในชุมชนริมแม่น้ำถูกตัดขาดค่ะการเดินทางเข้าออกของประชาชนต้องใช้เรือในการเดินทางเข้าออกไปมานะคะผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ไปสำรวจรอบๆเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่าระดับน้ำก็ยังคงมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างที่ชุมชนนอกเกาะเมืองค่ะที่ชุมชนหัวแหลมหมู่ที่ 4 ตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนหลายสิบหลังคาเรือนแล้วนะคะประชาชนต้องย้ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ออกไปไว้ในบริเวณด้านนอกแล้วก็ต้องใช้เรือเดินทางเข้าออกค่ะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงทีเดียวประมาณ 1-2 เมตรเลยนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นห่วงเรื่องของปัญหาการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่จะมีการปรับเพิ่มปริมาณการระบายน้ำมากยิ่งขึ้นอีกก็ยิ่งจะส่งผลกระทบแล้วก็หลายคนก็เริ่มกังวลนะคะว่าน้ำในปีนี้จะท่วมเหมือนปี 2554 หรือไม่ก็ยังคงติดตามเฝ้าดูเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่ายังคงมีรายงานฝนตกลงมาต่อเนื่องทุกวันเช่นเดียวกัน ส่วนในพื้นที่ตำบลหัวเวียงที่อำเภอเสนานะคะที่วัดบันไดช้างซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำน้อยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็มีระดับน้ำท่วมสูงราวๆ 60-70 เซนติเมตรแล้วนะคะบริเวณรอบๆพระอุโบสถโชคดีที่น้ำยังไม่เข้าไปถึงภายในยังไม่ได้ทำให้องค์พระประธานได้รับความเสียหายค่ะนอกจากนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ก่อสร้างในพื้นที่ลุ่มต่ำก็ถูกน้ำท่วมไปแล้วนะคะท่วมเกือบมิดหลังคาเลยทีเดียวส่วนบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยค่ะได้รับผลกระทบหนักทีเดียวนะคะถูกน้ำท่วมทุกครัวเรือนต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรไปมาเพราะว่าถนนถูกน้ำท่วมสูงทั้งหมดค่ะ ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีกันบ้างนะคะสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรีก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะจากปัจจัยของน้ำทะเลหนุนด้วยแล้วก็มวลน้ำเหนือด้วยนะคะชุมชนริมน้ำมีความเสี่ยงที่จะเจอกับภาวะน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะอย่างเช่นที่ชุมชนวัดนครอินทร์สะพานพระราม 5 ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคือช่วงเช้าเนี่ยถึงแม้ว่าระดับน้ำจะต่ำกว่าคันกั้นน้ำเกือบ2 เมตรค่ะแต่ว่าจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีระดับน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาอีกน้ำก็จะเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาปริ่มบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม 2 ค่ะทางเทศบาลจึงได้นำกระสอบทรายมาเสริมเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นเข้าไปในพื้นถนนด้านในเขตชุมชนนะคะรวมถึงนำเครื่องสูบน้ำติดตั้งเพิ่มอีก1ตัวจากเดิมที่มีอยู่แล้ว2ตัวค่ะถ้าหากว่ามีน้ำหลากลงมามากน้ำท่วมก็ จะสามารถเร่งระบายออกจากพื้นที่ชุมชนได้เร็วมากขึ้นนะคะชาวบ้านในพื้นที่บอกด้วยว่าคนที่มีบ้านเรือนอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแอ่งกระทะก็ยอมรับสภาพค่ะกับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในทุกๆปีจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะปีนี้ก็เตรียมใจไว้แล้วเช่นกันว่าน้ำจะมามากไม่ต่างไปจากปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีทั้งปัจจัยน้ำทะเลหนุนมีน้ำเหนือด้วยแล้วฝนก็ตกลงมาทุกๆวันด้วยค่ะตอนนี้บ้านเรือนในพื้นที่แทบจะทุกหลังคาเรือนนะคะขนข้าวขนของกันไปไว้บนชั้น2ของตัวบ้านกันหมดแล้วพร้อมทั้งคอยติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์กันแบบวันต่อวันค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนหรืออาจจะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงของเดือนธันวาคมด้วยค่ะ
สถานการณ์ที่รัฐอุตราขันธ์ทางเหนือของอินเดียครับถือว่าเป็นพื้นที่ล่าสุดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมมีน้ำไหลบ่ารุนแรงซัดบ้านเรือนหลายหลังแล้วก็ร้านค้าจมหายไปพร้อมกับกระแสน้ำรวมไปถึงรถยนต์อีกจำนวนมากถนนหลายสายจมอยู่ใต้น้ำการจราจรต้องหยุดชะงักชั่วคราวด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งอพยพผู้ที่ติดค้างอยู่ย้ายไปยังจุดที่ปลอดภัยแทน อิทธิพลจากมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมสูงในหลายเมืองของอินเดียอย่างน้อยๆ 4-5 รัฐครับอย่างเช่นที่รัฐมณีปุระก็มีรายงานฝายกั้นแม่น้ำแตกกระแสน้ำได้พัดพาเอาผู้สูงอายุในวัย 70 ปีสูญหายไปพร้อมกับกระแสน้ำแล้วก็มีรายงานน้ำจากแม่น้ำอิริวไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนข้างเคียงส่งผลทำให้บ้านเรือนจำนวนมากถูกน้ำท่วมขังและต้องสั่งอพยพประชาชนหลายพันครอบครัวออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยขณะเดียวกันยังมีคำสั่งปิดโรงเรียนและสถานศึกษาหลายแห่งในรัฐมณีปุระเพื่อความปลอดภัย ส่วนที่เมืองมุมไบในรัฐมหาราษฏระรถไฟฟ้าก็เกิดปัญหาขัดข้องมีรายงานผู้โดยสารประมาณ 17 คนต้องติดค้างอยู่ภายในขบวนนานหลายชั่วโมงก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือในภายหลังนี่คือสภาพของ รถไฟฟ้าที่มีปัญหานะครับในระหว่างที่เกิดปัญหาสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็ทำให้มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ภายในขบวนนี้ส่วนที่เมืองกานปุระรัฐอุตตรประเทศครับก็มีปัญหาน้ำท่วมขังมานานร่วม 3 วันโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งต้องปิดชั่วคราวน้ำท่วมยังขยายวงกว้างกระทบกับบ้านเรือนถนนหลายสายจมน้ำ หลายคนครับต้องใช้เรือยางย้ายไปอยู่ในจุดอื่นแทนส่วนที่เมืองเจาปาอิกุรีในรัฐเบงกอลตะวันตกก็ต้องมีการให้ประชาชนครับสามารถใช้แพไม้ไผ่ล่องไปตามถนนที่ตอนนี้มีน้ำท่วมขังสูงอยู่โดยรอบ จากเหตุการณ์ที่อินเดียครับไปต่อกันที่ออสเตรเลีย ซึ่งล่าสุดมีการเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบสุดขั้วซึ่งจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติที่ถี่ขึ้นและรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม
Cascading, compounding, concurrent.
โดยเรื่องนี้ครับ ทางรัฐมนตรี
That's how the Australian Climate Service
กระทรวงภูมิอากาศและพลังงานของออสเตรเลีย
describes the impact of climate change
ได้แถลงว่า พื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศ
on every community.
ชุมชนที่อยู่ห่างไกลและแถบชานเมืองจะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษและจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ล่วงหน้าซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมการให้บริการระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญซึ่งเป็นปัจจัยที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกโดยตรงจนส่งผลทำให้เกิดภาวะคลื่นความร้อนและภัยธรรมชาติที่มีความเสี่ยงถึงชีวิตขณะที่ระดับน้ำทะเลที่มีแนวโน้มสูงขึ้นก็จะทำให้ประชาชนหลายล้านคนตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงขณะที่พืชพันธุ์ทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงจำนวนมากก็ต้องถูกสั่งให้อพยพไปพร้อมๆกันรวมไปถึงยังมีสัตว์อีกจำนวนไม่น้อยที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์ได้อีกในอนาคตครับ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ